ต้องเลือกแค่หนึ่งคำเหรอดีลหรือเดท ขอเลือกคำว่าหรือ ดีล
เดท ตอบเดทสีดอก
เออเดทใช่เดทเดทจริงมึง
ดิว
จบเลยเพื่อนตอบให้ละ
คิดว่าตัวเองเป็นสายไหนระหว่างดีลหรือเดท
เดท เราต้อง make ความรักก่อน เราจะมาแบบว่าเซ็กเลยไม่ได้
ไม่ชอบดิวเดี๋ยวตื่นเต้นเกินคุยไม่รู้เรื่อง
เป็นสายแบบเคย one night เคย friend with
ยังไม่เคยชีวิตเนี้ยก็ว้ายและขอสักครั้งมาเลย
ไม่เคยค่ะไม่กล้า
เราก็คือเป็นสายคบยาวๆตลอด
ก็ไม่ยาวแต่ก็ไม่สั้น
ผมเป็นสายเดทครับ ใช่ เพราะว่าแบบที่ผ่านมาก็อยู่ใน long relationship ตลอด ก็คือจะมีแฟนตลอด
ลองในนี้ก็คือลองก่อนแล้วเดี๋ยวก็เลิก
ลองไม่ใช่หมายถึงแบบยาว
อ๋อ
คบใครก็จะคบนานเลยครับ
เคยลองแบบ friend with benefit หรือ one
เคยครับเคย เคยบ้างแต่เป็นสายเดท
พี่บีป่ะ
เป็นสายดีลก็ได้ครับเพราะว่าช่วงนี้อยู่คนเดียว
จริงก็มีทั้งสองแบบ
แต่ดีลคือหมายถึงว่ามีทั้งสองแบบแล้วแต่ว่าเจอใครแต่ว่าการดีลคือเหมือนเป็นการลองก่อนนะก็ลองเหมือนกันอันนี้ลองคนละแบบเป็นการลองแบบลองดีลดูก่อน
ลองจบเปลี่ยนลองจบเปลี่ยนลองจบเปลี่ยนอย่างงี้
ลองคุยแล้วจบ
ใช่ไง
แล้วก็เปลี่ยนใช่
เออ
ตามนั้นเลย
ผมน่าจะเริ่มจากดีลก่อนแล้วถึงจะได้ไปเดท คือจะไม่เดทก่อนอะเดทก่อนไม่ค่อยมีไม่ค่อยเกิดขึ้นเท่าไหร่ดีลก่อนจัดการอะไรกันเสร็จปุ๊บถ้าได้คุยต่อก็ค่อยไปเดท
ของผมจะเป็นเดทก่อนครับผมชอบคุยทำความรู้จักนิสัยใจคอก่อนนิดนึงใช่ครับแล้วก็ดูกันว่าจะไปกันต่อไหม
แล้วก็ไปซัดกันเหมือนเดิม
ถ้าให้เลือกระหว่าง one night friend with benefit long relationship คิดว่าแบบที่ผ่านมาทั้งหมดอะเราเป็นสายไหน
ลอง
ไม่น่าเชื่อ
มันลองดู <laughs> ลองดู relationship มันเป็นสมัยก่อนไงพี่ เพราะว่าทุกวันนี้เราโตขึ้นมีความคิดอะไรมากขึ้นมันก็เปลี่ยนไปแหละคนเรา
จริงๆมันตามวัยนะครับแบบตอนถ้าตอนมหาลัยเนี่ยก็จะเป็นเน้นแบบ friend benefit ดีกว่าแบบมียาวๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ดีลกัน
ตอนนี้ก็เป็น long แล้วนะ relationship เพราะว่า
ต้องการความมั่นคงแล้วในชีวิตมันต้องเปลี่ยนไปแล้ว
มีคนเดียวก็พอ
ดิว
เดียวอะค่ะ
ทำไมคะ
ไว
ชอบดีลสุด
มันง่ายแล้วมันก็ไวไม่ต้องลุ้นเพราะมันเอาอยู่อยู่แล้ว
ดีลแล้วแบบเป็นยังไงดีลแล้วจบยังไง
ดิวจบครบที่เดียวมิลกี้มิก
จบเลยเพื่อนตอบให้ละ
ดิว แค่นั้นเลย
แค่นั้นเลยไม่คือเราอ่ะเป็นคนชอบทำอะไรไวๆเพราะฉะนั้นแบบดิวอ่ะมันง่ายสุดเพราะว่ามนุษย์ถูกสาปให้มีความรู้สึก
รอวะ
ไม่เพราะพอเราหิวเราก็ต้องดิวดิวก็คือกินแล้วจบเราสามารถแยกได้แต่ถ้าหารักเอ่ยซึ่งมันเกิดขึ้นได้น้อยเราจะทำสักปีละครั้งก็พอ
ของตอนยอนต้องเลือกแค่หนึ่งคำเหรอดีลหรือเดท ขอเลือกคำว่าหรือ ชอบดีลเพราะว่าเรายังไม่เจอคนที่เราอยากเดทด้วยฉะนั้นแล้วก็เลยชอบอะไรแบบ cut to the point
ไปเลย
สั้นๆ แต่ว่าถามว่าตอนนี้อยากเดทไหมอยากเพราะว่าเหงา
เราเลือกอะไรนะสรุปเมื่อกี้นี้เลือกดีลหรือเลือกเดท
เราอะเป็นคนดีลบ่อยแต่ว่าตอนนี้อยากเดทบ้าง
ขอ vocabulary นัดดิว3คำ
What are you looking for?
โอเคหนูจะใช้คำว่าอยนนสสอายุน้ำหนักส่วนสูงมันเป็นคำเป็นโค้ดของพวกเรา
แต่เนี้ยก็คือเข้าเรื่องเลยว่าหาอะไร
ส่วนของเนี้ยไม่ต้องถามเพราะรู้อยู่แล้ว เราเจอพรุ่งนี้เรามาเพื่อจะ
เดทตอบเดทสีดอก
เดทใช่เดทเดทจริงมึงเพราะก็ตกลง
ความรักดีๆอ่ะ
กันแล้ว เดทค่ะเดทเท่านั้น
แต่ว่าเดทอย่างเดียว
เดทอย่างเดียว
เวลาแบบนัดจริงจังพัตเตอร์คือเดท
คือจริงๆไม่ค่อยรู้สึกว่าจะดิวไปต่ออย่างนั้นไม่เป็นนะไม่รู้ทำไม แต่ก็อยากนะ สุดท้ายก็กระเทยมีใจอ่ะมึงก็เอา
โหลดแอปค่ะโหลดแอปโหลดแอปไปโหลดแอปให้มันจบ
ใจไปเล่นตลอดปะ
แล้วเราเคยมีประสบการณ์แบบ friend with benefit ไหม
ไม่
ไม่เลย
มันยากเหมือนกันที่จะแบบเอาตัวเองไปอยู่จุดนั้นแล้วไม่เอาใจลงไปเล่นกระเทยมันแบบความรักนำทางอะค่ะต้องเอาใจลงไปเล่นตลอดเวลา
แล้วถ้าออกเดทแล้วอะค่ะ ควรที่จะเลี้ยงเขาหรือว่าใช้วิธีการอเมริกันแชร์
เหมือนกัน3 2 1 American Shepherd American share เท่านั้น
คือแต่เนี้ยเป็นคนขี้เกรงใจไม่กล้าบอกว่าแชร์กัน
อ๋อ
แต่เนี้ยจะจ่ายก่อนเลย แล้วถ้าผู้ชายบอกเฮ้ยเดี๋ยวหารกันหรือถ้าผู้ชายบอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวจ่ายเองอ่ะอันนั้นค่อยพิจารณา
ถูก
แต่ถ้าแบบเราจ่ายไปเลยปุ๊บ100%แล้วผู้ชายนั่งนิ่งรอบเดียว
ใช่เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน คือเราไม่กล้าพูดหรอกว่าเรามาแชร์กันนะ แต่เราจะมาจะจ่ายไปก่อนแล้วก็ดู react เหมือนกันว่าเขาจะจ่ายกลับให้เราหรือเปล่าหรือในขณะเดียวกัน ถ้าเขาควักไปก่อนอ่ะเราก็จะเป็นคนที่เธอ
จ่ายให้เขาใช่
ใช่
อยู่ที่ว่าแบบร้านอาหารเราเลือกถ้าฉันเลือกฉันจ่ายเพราะว่าแต่ถ้าผู้ชายจะมาจ่าย2-3 หมื่นกูก็สงสารเขาอะไรเงี้ยก็แบบ
ผู้ชายอ่ะแรก ๆ มันจ่ายหลังๆเราจะแบบมือแรกมันจ่ายใช่ไหมแล้วเราก็จะบอกว่าอ่ะเดี๋ยวมือหน้าเราเลี้ยงหลังจากมือนั้นพูดเป็นกู
เรา แล้วแต่สถานการณ์ จริง ๆ แชร์ดีสุด เพราะสุดท้ายไม่มีใครมาเลี้ยงได้นะคะ เลิกค่ะ เลี้ยงตัวเองเนาะไม่มีตังค์แดกไม่ต้องไปค่ะ คือมันแล้วแต่สถานการณ์ คือสมมุติว่าถ้าเราอยู่กันแรก ๆ ถ้าผู้ชายเป็น gentleman ใช่ไหม ก็ควรจะแบบว่าโอเค ยึกยักก่อนหรือเปล่า ถ้าสไตล์พันนะ วางก่อน ไม่จ่ายไม่ว่าแต่ถามหน่อย เพราะเจอกันครั้งแรกคุณมีมารยาท
ใช่แบบเอ้ยพัดไม่เป็นไรครับพี่เลี้ยงหรือว่า
หรือ
เอ้ย
พี่ครับไม่เป็นไรมึงต้องมีเด็กด้วยเดี๋ยวเผื่อมันตันทางไปไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวผมจ่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรครับพี่หารกันไหมครับ
อะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักดีนะ
ไม่เป็นไรเธอเราหารกันอ่ะนี่ครบเลย โตเด็กอายุเท่ากัน Open สุด
ใช่ใช่
น่าจะบอกกันก่อนว่าแขกรับเชิญแต่งตัวยังไง
เขาบอกว่าเขานัดกันแต่งตัวเบาๆนะ
ดูมาแล้วก็จะแฟนจ่าพี่มาแล้วจ้า
นั่งหันข้างไม่โป๊
มึงไม่ต้องไป spoil ไม่บอกไม่บอกมันมีมันจะ spoil ยังไง
ได้ไหม
ได้
ไม่ใช่โป๊ฮะลูกกระโปรง จับมันหมดใช้โป๊มัน